มาอัปเดตสถานการณ์ ไทย กัมพูชานะครับ จากข่าวที่ออกมาเนี่ยหลายท่านจะหวาดวิตกนะครับว่า ไอ้เขมรมันถอนกำลังจริงหรือเปล่า แล้วไทยไปหลงกลมันหรือเปล่าทานไทยถอนกำลังออกมาแล้วนะฮะ มันเสริมกำลังหรือเปล่ามันแอบอาวุธซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป ผมแจ้งสถานการณ์กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนทั้งหมดนะครับทั้งอีสานตอนบนตอนล่างและภาคตะวันออกคือ สระแก้วจันทบุรีตราดนะครับว่า เราไม่ต้องหวาดวิตกไปแล้วครับเพราะว่า เรายังมี กองกำลังที่เฝ้าแนวชายแดนอยู่ทั้งเขมรเขาก็มีกองกำลังนะครับ ไทยก็มีกองกำลังที่เฝ้าบริเวณแนวชายแดนอยู่ ก็มีที่จะมีการรุกล้ำดินแดนเข้ามา จะต้องเกิดการปะทะกันก่อนนะครับจะต้องเกิดการปะทะกัน ของทหารราบหรือตำรวจตระเวนชายแดนที่เฝ้าบริเวณแนวพื้นที่นะครับ แม้จะไม่มีอาวุธหนักคือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือปืนใหญ่หรือ ปืนคอสนับสนุน แต่ว่าของเราเนี่ย ได้เปรียบตรงกองทัพอากาศครับ หลังจากที่ มีการรุกล้ำดินแดนเนี่ยกองทัพอากาศเราจะเคลื่อนตัวเร็วมากนะครับใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับก็จะทำลาย กองกำลังของฝ่ายตรงข้ามให้พินาศย่อยยับไปได้ เพราะฉะนั้นท่านสบายใจนะฮะผมอ่านประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตไม่กล้าที่จะเปิดศึกครับ เราก็รออยู่นะครับรอให้มันเปิดศึกอยู่นะครับ รอให้มันเปิดศึกอยู่นะครับจะได้กระทืบให้จมตีนเลยนะครับ ไอ้ปราสาทตาควาย บ้านหนองจานหนองยาแก้ว หรือคาสิโนอะไรเที่ยวนี้ก็จะได้ พังราบพนาศูนย์ไปเลยนะฮะ ส่วนการเจรจาระดับภาค กองทัพ ภาครัฐบาลก็ต้องทำต่อไปครับเพื่อให้ต่างชาติหรือประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกาเป็นตัวกลางเนี่ย เขาจะมองว่าเราเนี่ยก็อยู่ในกรอบกติกาสากลนะครับเพราะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปตกใจ นะครับไม่ต้องไปตกใจครับ กินอิ่มนอนหลับทำมาหากิน ตามปกติของเราเถอะครับนะฮะ